สวัสดีค่ะ เรื่องสังคมสูงวัยในบ้านเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากขึ้นทุกวันเลยนะคะ จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยมันชัดเจนว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ
ครับใช่เลยครับ แล้วคำถามสำคัญที่หลายคนอาจจะคิดก็คือ แล้วเราจะรับมือกับเรื่องนี้ยังไงดี จะมองมันในแง่บวกได้ยังไงบ้าง วันนี้เราคงต้องมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ หาโอกาสที่ซ่อนอยู่
ค่ะคำถามดีมากเลย เพราะพอพูดถึงสังคมสูงวัย คนมักจะนึกถึงแต่ปัญหาหรือภาระหรือเปล่าคะ
นั่นเป็นมุมมองเดิมๆครับ แต่จากข้อมูลที่เรามี โดยเฉพาะแนวคิดของท่านอาจารย์วิจารณ์พานิชเนี่ย ท่านเน้นเลยว่าต้องเปลี่ยนมุมมองนะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของผู้สูงอายุ
ไม่ใช่แค่เรื่องผู้สูงอายุ
ครับ ไม่ใช่เลย แต่เป็นเรื่องของเราทุกคนจริง ๆ ในสังคม เพราะมันกระทบหมดเลย ทั้งครอบครัว การทำงาน หรือแม้แต่แผนพัฒนาประเทศ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันโยงใยกันไปหมด คนทำงานก็อาจจะต้องดูแลพ่อแม่มากขึ้น แล้วก็
ใช่ครับ และในขณะเดียวกัน ผู้สูงอายุเองก็ไม่ใช่ภาระอย่างเดียว แบบที่ข้อมูลชี้เลยว่าพวกท่านคือพลังที่สำคัญมาก
พลัง พลังในแง่ไหนคะ
เป็นครูชีวิตไงครับ ท่านมีประสบการณ์ มีความรู้ที่จะถ่ายทอดให้คนรุ่นหลังได้ หรือบางทีก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนเล็ก ๆ ได้ด้วยซ้ำ คือมีศักยภาพเยอะกว่าที่เราคิด
จริงด้วยค่ะ มุมนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยที่ว่าผู้สูงอายุคือพลัง แล้วนอกจากการปรับมุมมองแล้ว การเตรียมตัวของพวกเราทุกคนล่ะคะ ข้อมูลเน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
มีครับ เรื่องสำคัญอีกอย่างคือทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต อันนี้จำเป็นมากครับ เพราะโลกมันเปลี่ยนเร็ว เราทุกคนเลยนะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ก็ต้องเรียนรู้ต้องปรับตัวตลอดเวลา
อืม ค่ะค่ะ ต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต
ครับพอเรามีมุมมองที่ใช่ มีทักษะที่พร้อมแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญต่อมาก็คือความร่วมมือครับ
ความร่วมมือ ในข้อมูลมีพูดถึงคำว่า กลไกสารพลังแนวราบด้วย อันนี้คืออะไรเหรอคะ
อ๋อครับ กลไกสารพลังแนวราบ ถ้าให้เข้าใจง่าย ๆ นะครับ ก็เหมือนกับว่า หน่วยงานต่างๆ หรือกลุ่มคนที่ทำงานเรื่องเดียวกันเนี่ย มาจับมือกันโดยตรงเลยทำงานด้วยกัน ไม่ต้องรอผ่านคำสั่งเป็นทอด
โอ้ คือคุยกันเอง ทำงานด้วยกันเลย
ๆ ใช่ครับ มันจะเร็วขึ้นแล้วก็ทำงานแบบการนำหมู่ คือทุกคนเป็นผู้นำร่วมกันได้ ช่วยกันคิด ช่วยกันทำเหมือนวงดนตรีที่แต่ละคนก็เล่นเครื่องดนตรีของตัวเอง แต่ประสานออกมาเป็นเพลงเดียวกัน
โห ฟังดูมีพลังมากเลยนะคะ แล้ววัฒนธรรมเดิมๆของไทยเราล่ะคะ อย่างเรื่องสังคมเกื้อกูล อันนี้เอามาใช้ได้ไหมคะ
โอ้โห อันนี้เป็นจุดแข็ง เป็นต้นทุนสำคัญของเราเลยครับ วัฒนธรรมเกื้อกูลเนี่ยแหละที่เป็นธงนำได้เลย มันทำให้เกิดการช่วยเหลือกันจริง ๆ อย่างที่เราเห็นในข้อมูลพวกกลุ่มจิตอาสาต่าง
ค่ะค่ะ พวกกลุ่มจิตอาสา
ๆ หรือแนวคิดดีๆ อย่างธนาคารเวลา ที่เราเอาเวลาว่างไปช่วยคนอื่นก่อน แล้วก็สะสมเหมือนแต้มบุญไว้ พอถึงคราวเราต้องการความช่วยเหลือก็ไปเบิกเวลานั้นมาใช้ได้
อ๋อ คล้ายๆ ฝากเวลาทำความดีไว้ก่อน แล้วค่อยถอนมาใช้ตอนจำเป็น สุดยอดเลยค่ะ
ครับ เป็นการลงทุนทางสังคมแบบหนึ่งเลยนะ ยั่งยืนด้วย
เห็นภาพชัดเลยค่ะ ทีนี้พอจะลงมือทำจริง ๆ การปรับตัวของภาคส่วนต่างๆล่ะคะ ในข้อมูลมีตัวอย่างอะไรที่น่าสนใจบ้างไหมคะ
ทุกภาคส่วนต้องปรับหมดเลยครับ ที่สำคัญมาก ๆ คือการปรับสภาพแวดล้อม ทั้งสถานที่ ทั้งกฎเกณฑ์ต่างๆ ให้มันเอื้อให้คนทุกวัยอยู่ร่วมกันทำงานเรียนรู้ด้วยกันได้สะดวก
อย่างภาครัฐก็คงเป็นเรื่องนโยบายสวัสดิการใช่ไหมคะ
ครับ แล้วก็อาจจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยจัดการให้ดีขึ้น ส่วนภาคธุรกิจก็น่าสนใจครับ มีพูดถึงการจ้างงานที่ยืดหยุ่นมากขึ้น ไม่จำกัดอายุ หรือธุรกิจสำหรับผู้สูงอายุโดยตรง ที่เรียกว่า Silver Economy
Silver Economy เช่นอะไรบ้างคะ
ก็เช่นพวกบริการดูแลสุขภาพถึงบ้าน หรือเทคโนโลยีที่ช่วยให้ผู้สูงอายุใช้ชีวิตง่ายขึ้น สั่งของออนไลน์ง่าย ๆ อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วในส่วนของประชาชนอย่างเราๆท่านๆล่ะคะ มีบทบาทอะไรบ้าง
สำคัญมากเลยครับ เริ่มจากตัวเองก่อนเลย คือวางแผนชีวิตการเงิน สุขภาพ แล้วก็ดูแลคนในครอบครัว แล้วที่สำคัญอีกอย่างคือ ช่วยกันสร้างชุมชนที่เกื้อกูล ดึงศักยภาพผู้สูงอายุในชุมชนออกมา
ดึงศักยภาพผู้สูงอายุทำยังไงได้บ้างคะ
ก็อาจจะตั้งกลุ่มง่ายๆครับ ให้ท่านมาสอน มาถ่ายทอดภูมิปัญญา หรือใช้เทคโนโลยีง่าย ๆ ช่วยท่านสร้างรายได้เล็กๆ น้อยๆ มันก็จะทำให้ชุมชนเราแข็งแรงขึ้น อบอุ่นขึ้นด้วย
ฟังดูแล้วการเข้าสู่สังคมสูงวัยนี่ก็ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอย่างเดียวนะคะ มันเหมือนเป็นโอกาสให้เราได้สร้างสังคมที่ดีขึ้นไปพร้อม ๆ กันเลย
ถูกต้องเลยครับ หัวใจมันอยู่ตรงนี้แหละ คือมองเห็นโอกาสในความท้าทาย แล้วก็เชื่อมั่นว่าเราทำได้ เราสานพลังไทย รับมือสังคมสูงวัยไปด้วยกันได้แน่นอน ถ้าทุกวัยร่วมมือกัน
เป็นข้อสรุปที่ทำให้รู้สึกมีความหวัง แล้วก็มีกำลังใจมากเลยค่ะ
ครับผมก็หวังว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้าย ให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า จากที่เราคุยกันทั้งหมดวันนี้เนี่ย ในฐานะที่เราเป็นคนหนึ่งในสังคม เราจะเริ่มทำอะไรเล็กๆ น้อยๆ ได้บ้าง เพื่อช่วยสร้างสังคมที่เกื้อกูลรองรับคนทุกวัย เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ